เนี่ยทำอะไรวะ ทำอะไรวะ ทำอะไรวะ มือทำอะไรมือ มือเฮ็ดหยังมือน่ะ
กินหน่อยกินน้ำมา มามาลูกมา มาลูกกินน้ำลูกมา กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนมาต้องนอนกินน้ำก่อนลูกลูก
<laughs> ปล่อยในมือนั่นปล่อยแน่นี่ปล่อยแน่ปล่อยดึงออก
เอากินหลายๆมันจมมาข้าวก็เอา
เอามือออก เก่งๆมันบ่ได้ เอามือออกอย่าจก เอามือออกอย่าจก อย่าจกยังวะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบายนี่นี่นี่บ๊ายบาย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 เร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้